ลองนึกภาพดูสิถ้าท้องฟ้าเหนือหัวเราที่เต็มไปด้วยดวงดาว และดาวเทียมที่สวยงามกลับกลายเป็นสมบัติที่อันตรายจากขยะอวกาศที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนแทบไม่สามารถใช้งานได้อีกต่อไป นั่นคือวิกฤตที่โลกกำลังเผชิญอยู่ในตอนนี้ แต่เดี๋ยวก่อนก่อนที่เราจะตกใจเกินไปมาดูกันว่าองค์การอวกาศยุโรป ESA ได้คิดค้นเครื่องมือที่ชาญฉลาดเพื่อแก้ปัญหานี้อย่างไรบทความนี้จะพาคุณดำดิ่ง ลงไปในรายละเอียดที่หลายคนอาจไม่รู้และอาจทำให้คุณคิดทบทวนการใช้เทคโนโลยีอวกาศเสียด้วยซ้ำ ขยะอวกาศที่เพิ่มจำนวนขึ้นอย่างรวดเร็ว จากอุตสาหกรรมอวกาศที่เติบโตอย่างก้าวกระโดดทำให้เราต้องหาวิธีการใหม่ๆ เพื่อควบคุม และประเมินผลกระทบที่พฤติกรรมของมนุษย์มีต่อสิ่งแวดล้อม ในอวกาศองค์การอวกาศยุโรป หรือ ESA จึงได้เปิดตัวดัชนีสุขภาพสภาพแวดล้อมอวกาศ Space Environment Health Index เป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยสร้างความตระหนักรู้ และร่วมมือกันหาทางแก้ไขปัญหาขยะอวกาศที่อาจลุกลามไปไกลกว่าเดิมลองนึกถึงมันเหมือนกับตัวชี้วัดสุขภาพร่างกายของเรา ถ้าดัชนีนี้ขึ้นสูงแสดงว่าอวกาศกำลังป่วยหนัก และเราต้องรีบรักษา เพื่อให้เข้าใจปัญหาที่กำลังเกิดขึ้นได้อย่างลึกซึ้งการมีเครื่องมือที่ช่วยระบุลักษณะของปัญหาเป็นสิ่งจำเป็นดัชนีสุขภาพสภาพแวดล้อมอวกาศนี้คือหนึ่งในเครื่องมือที่ ESA สร้างขึ้นมาเพื่อให้เราเห็นภาพชัดเจนว่าในวงโคจรโลกมีขยะอวกาศหนาแน่นขนาดไหน และมันอันตรายต่อชีวิตทรัพย์สิน และยานอวกาศในวงโคจรนั้นมากแค่ไหนลองเปรียบเทียบ ง่ายๆกับดัชนีคุณภาพอากาศในเมืองใหญ่ ถ้าดัชนีนี้สูงขึ้น แสดงว่าอากาศกำลังแย่และเราต้องลดมลพิษลงแต่ในที่นี้มันเกี่ยวกับขยะในอวกาศที่อาจทำให้ดาวเทียมชนกันได้ทุกเมื่อ ESA ได้ร่วมมือกับสถาบันการศึกษาหลายแห่งทั่วยุโรปเพื่อศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างการจราจรในอวกาศ พฤติกรรมของผู้ควบคุมดาวเทียม และพลวัตของวงโคจร เพื่อพัฒนาระบบประเมินที่ครบถ้วนดัชนีนี้ จึงได้กลั่นกรองปัจจัยที่ซับซ้อนมากมายให้กลายเป็นตัวเลขที่เข้าใจง่าย และใช้งานได้จริงเกณฑ์การประเมินจะดูจากลักษณะต่างๆของวัตถุหรือ ภารกิจแต่ละอย่างเช่นขนาดและรูปร่างที่มีพื้นที่ผิวและปริมาตรเท่าไรอายุของวงโคจรความสามารถในการหลบหลีกอุปสรรคความเสี่ยงที่จะระเบิด หรือแตกกระจายในวงโคจรและอื่นๆอีกมากมาย เมื่อรวบรวมข้อมูล และเหล่านี้เข้าด้วยกันดัชนีจะคำนวณความเสี่ยงว่า ภารกิจนั้นจะสร้างขยะอวกาศมากน้อยแค่ไหนกระทบต่อดาวเทียมข้างเคียงอย่างไร และคาดการณ์ผลสะสมต่อสิ่งแวดล้อม ในระยะ สองร้อย ปีข้างหน้า หากรวมคะแนนของวัตถุทั้งหมดก็จะได้ ดัชนีสุขภาพโดยรวมที่บอกสถานะของสิ่งแวดล้อมในวงโคจรเมื่อเทียบกับมาตรฐานอ้างอิง ตัวเลขดัชนีที่สูงขึ้นแสดงถึงความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้น และสภาพแวดล้อม ในวงโคจรที่แย่ลง ESA ประเมินว่า ค่าดัชนีโดยรวมของวงโคจรควรอยู่ต่ำกว่าหนึ่งเพื่อรักษาความยั่งยืนในระยะยาว หากเกินกว่านั้น แสดงว่าสิ่งแวดล้อมอวกาศกำลังเสื่อมสภาพและอาจเข้าสู่ภาวะไม่เสถียรที่ควบคุมไม่ได้แต่ที่นี่คือจุดที่น่าสนใจและอาจสร้างความเห็นต่าง การกำหนดค่ามาตรฐานนี้ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของมนุษย์ และบางคนอาจโต้แย้งว่ามันเข้มงวดเกินไปหรือไม่เพียงพอสำหรับความต้องการของอุตสาหกรรมที่กำลังเติบโต จากการประเมินล่าสุดของ ESA พบว่าดัชนีสุขภาพโดยรวมของวงโคจรโลกอยู่ในระดับ สี่ ซึ่งหมายถึงสถานการณ์ปัจจุบันแย่กว่ามาตรฐานถึง สี่ เท่า อันเกิดจากการเพิ่มจำนวนดาวเทียมที่สูงขึ้นอย่างรวดเร็วแม้ว่าหลายบริษัทจะมีมาตรการลดขยะอวกาศอยู่แล้ว เช่นการออกแบบดาวเทียม ให้หลีกเลี่ยงการชน หรือการเผาทิ้งเมื่อหมดอายุแต่ก็ยังไม่เพียงพอที่จะแก้ไขปัญหาที่กำลังบานปลาย และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจมองข้าม บริษัทเอกชนบางแห่งอาจเห็นว่าการลงทุนในเทคโนโลยีใหม่ๆ มีต้นทุนสูงเกินไปส่งผลให้พวกเขาหันไปหาวิธีการที่รวดเร็วแต่ไม่ยั่งยืน นะมากนักคุณคิดว่าควรบังคับให้ทุกบริษัทปฏิบัติตามมาตรการที่เข้มงวดขึ้นหรือไม่ มันอาจกระทบต่อนวัตกรรมในอุตสาหกรรมอวกาศได้หรือเปล่า แม้ว่าดัชนีนี้จะไม่ใช่เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ที่สร้างองค์ความรู้ใหม่ ให้กับมนุษยชาติ โดยตรงตามเจตนาของ ESA แต่ก็เป็นแนวทางสำคัญในการรักษาผลประโยชน์ในวงโคจร และการสำรวจอวกาศลึก ให้คงอยู่ต่อไปในอนาคต ESA วางแผนที่จะใช้ดัชนีนี้ในการออกใบอนุญาตกำกับดูแลและประกันภัย โดยหน่วยงานรัฐอาจกำหนดให้ค่าดัชนีเป็นเกณฑ์สำคัญในการอนุมัติภารกิจใหม่ เพื่อให้มั่นใจว่าภารกิจเหล่านี้จะไม่เกินระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้นอกจากนี้ยังอาจนำไปสู่การปรับปรุงแนวทางลดขยะอวกาศและการออกแบบระบบอวกาศที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น นอลองนึกถึงตัวอย่างจริงเช่นการใช้เทคโนโลยี ดรักเซลเพื่อให้ดาวเทียมตกกลับสู่โลกอย่างปลอดภัย หรือการพัฒนาเครื่องยนต์ที่ช่วยหลบหลีกขยะโดยอัตโนมัติ นี่คือการเปลี่ยนแปลงเชิงนิเวศที่เราต้องคิดถึง ปัจจุบันปัญหาขยะอวกาศยังไม่ร้ายแรงถึงขั้นกลุ่มอาการเคสเลอร์ Kessler Syndrome ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่หากขยะอวกาศชนกันจะเกิดปฏิกิริยาลูกโซ่ร้ายแรงทำให้ดาวเทียม และวัตถุในอวกาศแตกตัวเรื่อยๆ จนทั่วทั้งวงโคจรโลกกลายเป็นเขตอันตรายที่ยานอวกาศไม่สามารถเดินทางได้อีกต่อไป และนำไปสู่การสิ้นสุดยุคการสำรวจอวกาศแต่เดี๋ยวก่อนนี่คือจุดที่อาจก่อให้เกิดความขัดแย้ง มีบางคนเชื่อว่ากลุ่มอาการเคสเลอร์เป็นเพียงสมมติฐานที่เกินไปและอุตสาหกรรมอวกาศสามารถจัดการได้ด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆ ในขณะที่อีกกลุ่มเห็นว่ามันเป็นภัยคุกคามที่ใกล้เข้ามาแล้วคุณเห็นด้วยกับฝ่ายไหนและทำไมถึงคิดเช่นนั้น ด้วยเครื่องมือเช่นดัชนีสุขภาพสภาพแวดล้อมอวกาศนี้ ESA กำลังสร้างหลักฐานสำหรับความยั่งยืนในการใช้งานและสำรวจอวกาศในอนาคตเป็นความหวังในการจัดการกับขยะอวกาศที่เพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดในช่วงที่ผ่านมาและช่วยให้มนุษยชาติยังคงได้เพลิดเพลินกับการค้นพบใหม่ๆในห้วงอวกาศต่อไปแต่สำหรับคุณผู้อ่านการสำรวจอวกาศควรให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมมากกว่าการเติบโตทางเศรษฐกิจหรือไม่ หรือว่าการแลกเปลี่ยนระหว่างนวัตกรรมกับความเสี่ยงเป็นสิ่งที่ยอมรับได้บอกความคิดเห็นของคุณในส่วนความคิดเห็นได้เลย เราอยากรู้ว่าคุณเห็นต่อ หางกันอย่างไร มุติกระดาษหัวเหลี่ยมซัสเรื่องเล่าจากดวงดาวตอนขยะอวกาศกำจัดยังไง หลังจากส่งสิ่งของขึ้นไปใช้งานบนอวกาศจนสำเร็จตามวัตถุประสงค์แล้ว เราจะจัดการกับมันอย่างไรติดตามเรื่องราวของการทิ้ง และทำลาย ขยะมากมายหลายรูปแบบที่กลายเป็นเรื่องใหญ่ไม่น้อยในหน้าประวัติศาสตร์ การสำรวจอวกาศของมนุษย์ลองฟังรายการนี้เพื่อเข้าใจเพิ่มเติมว่าการจัดการขยะอวกาศเป็นอย่างไรในโลกแห่งความเป็นจริง และอาจให้ไอเดียใหม่ๆ ในการแก้ปัญหา ลิงก์ฟังรายการ เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot timestalks dot com slash podcast slash tast slash ep แปดหนึ่ง YouTube เอช ที ที พี เอส colon slash slash youtube dot be slash vtm ศูนย์ z สี่ศูนย์ q เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot youtube dot com slash watch question mark v เท่ากับ vtm ศูนย์ z สี่ศูนย์ q เรียบเรียงโดยจิสินอัศวกุล พิสูจน์อักษรสุภกิจพัฒนาพิทูล อัปเดตข้อมูลแวดวงวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีรู้ทันโลกไอที และโซเชียลเน็ตเวิร์กในรูปแบบ audio จาก เอ ไอ เสียงผู้ประกาศของไทย พี บี เอส ได้ที่ไทย พี บี เอส เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot tapes dot or dot th slash new slash paste slash scientech ที่มาข้อมูล ESA เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot e s a dot int slash specific slash space debris slash saudity olamis introduces space environment index question mark คลิกเท่ากับ I W Y สอง S N R O หนึ่ง S R สอง F B Q เก้า M Q A B H T X หก M หก A เก้า Q Q N R U V แปด C B สี่ เจ็ด W H V M ศูนย์ A M T U E S C C U V H W F S G F G O J M S M J และ J T สาม สอง R D U ห้า C C W Y M สาม A รอบรู้ดูกระแสก้าวทันโลกไปกับไทย พี บี เอส Sci-Tech